สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งค่ะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับ เป็นการ recap แล้วกันเนาะ เป็นการ recap ซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะใน WeTV นะคะมีชื่อเรื่องว่า Belovedinhouse นะคะ ค่ะเป็นซีรีส์ไต้หวันนะคะก็ ตอนนี้มีทั้งหมด 9 EP เนาะแล้วก็ EP 9 ลงวันนี้นะเป็นดูได้ของ เป็น VIP เนาะ งั้นเราก็จะมา recap EP ที่ผ่านมาละกันก็คือ EP 8 เนาะแต่เราจะไม่ได้แบบว่า recap แบบ EP 1 2 3 4 อะไรที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเราดูไปแล้วเนาะโอเคงั้นเรามา recap EP 8 กันนะคะ ก็สำหรับ EP 8 นะ ก็เหมือนกับตอนเริ่มเลยก็คือ EP 8 เหมือนพระเอกเนี่ยเขาด้วยความที่เขาเหมือนกับถ้าเขากินอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ อันที่เขาแพ้เนี่ยเขาก็จะมีอาการคันใช่ไหมแล้วแบบน้องก็แบบว่าไปช่วยเกาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าแบบพระเอกแบบ นะเกาไม่ถึง จริงๆเกาไม่ถึงจ้ะ <laughs> หมั่นไส้อยู่นิดๆ ความแบบ นายเอกแบบ นางเอกมีความน่ารักอะคือที่เราดูซีรีส์เรื่องนี้เราเห็นผ่าน TikTok เนาะแล้วเราก็แบบเข้ามาดูเพราะว่านางเอกน่ารักมากๆก็เลย เข้ามาดูแล้วตอนแรกคิดว่าแบบ จะไม่แบบหลงเสน่ห์อะไรมากแต่ด้วยความที่แบบว่าลูกเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบเขาจะเย็นชาหรือเขาจะแบบเป็นยังไงก็ลูกเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ชอบด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วก็แบบเหมือน EP 8 จะเป็น EP ที่แบบว่าแม่ก็คือรู้แหละว่าแบบว่าเขาสองคนชอบกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวพระเอกก็มีความแบบดูแลนางเอกแบบ เขาเรียกอะไรอะใส่ใจแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยว่าเขาแบบชอบกินอะไรอะไรเงี้ยก็ทำให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ แม่ตัวของนางเอกก็มีความแบบเปิดทางอยู่นะแบบไม่ได้ขัดขวางอะไรอะแล้วก็แบบไม่ได้รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขารับได้ที่ลูกเขาเป็นแบบเนี้ยขอแค่ลูกเขามีความสุขก็พออะไรเงี้ยแล้วตัวพระเอกก็แบบเหมือนค่อยๆทำคะแนนไปเรื่อยๆอะเนาะ แล้วก็อีกซีนที่เรารู้สึกว่าจะไม่พูดถึงไม่ได้เนาะก็เป็นซีนที่เหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยกำลังคิดงานอยู่ว่าจะทำงานแบบไหนดีอะไรเงี้ยอยู่บนเตียงใช่ไหมแล้วแบบว่านางเอกก็แบบว่ามานั่งคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เล่าถึงเรื่องของเจ้าชายน้อยอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็เป็นจังหวะที่แบบถามอะไรแล้วก็เงยหน้ามองพระเอกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันเป็นจังหวะที่แบบพระเอกก็ก้มหน้าลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เหมือนนายเอกก็แบบเหมือนเขินแหละอารมณ์แบบน่าจะเขินเนาะแบบเพลงก็ขึ้นพอดีแล้วแบบว่านายเอกก็เลยแบบเอามือออกปุ๊บแล้วแบบว่าจังหวะนั้นก็คือแบบก้มมาแบบจุ๊บปากกันมันก็น่ารักอะแล้วแบบยิ่งตอนดูใน WeTV เนาะแล้วเราก็อ่านคอมเมนต์ข้างบนอะไรเงี้ยคนก็จะแบบว่า แบบจูบแรกอะไรเงี้ยก็แบบนี้แหละลูกอะไรเงี้ยคือแบบแบบ spoil ลูกมากๆแล้วก็แบบเอ็นดูลูกเนาะแบบจูบแรกของลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งของ part พระเอกที่คุยกับ แม่ของนายเอกว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าการที่ผมแบบเคยมีความรักแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยผมจะสามารถแบบ เข้าใจความรักได้ไหมอะไรเงี้ยคือแม่ของนายเอกก็แบบว่า ก็ให้คำแนะนำที่ดีนะเรารู้สึกว่าไม่ว่าคนเราจะมีความรักกี่ครั้งอะอย่างน้อยเราก็เคยรู้จักความรักมาแล้วอะดีกว่าเราไม่เคยรู้เลยต่อให้มันเป็นครั้งเดียวหรือมันจะไม่เคยเกิดขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่านี่คือความรักที่เรามอบให้ใครคนหนึ่งมันก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอะ เพราะความรักของแต่ละคนมันรูปแบบไม่เหมือนกันเนาะความรู้สึกไม่เหมือนกันสถานการณ์ไม่เหมือนกันเราจะไปตัดสินไม่ได้ว่าเฮ้ยคนนี้รักน้อยคนนี้รักมากมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเราก็คือเราเขาก็คือเขามันไม่เหมือนกันไง เราชอบนะที่แม่ของ ตัวนายเอกแบบให้คำแนะนำกับพระเอกมันดูแบบมันมีกลิ่นอายของความเป็นครอบครัวเดียวกันนะแบบแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี แล้วก็เราก็ชอบแบบความใจใส่ของพระเอกเนาะซึ่ง การที่เราแบบว่าเราเป็นคนที่รู้ว่ามีคนนี้แบบเอาใจใส่เราอยู่มันก็จะเป็นความสุขเล็กๆในแต่ละวันที่แบบว่า มีคนที่แบบแคร์ความรู้สึกเรามากๆอยู่นะอะไรเงี้ยถึงแม้แบบเขาจะไม่ได้แบบแสดงออกแบบประเจิดประเจ้ออะไรเงี้ยแต่เขาก็เก็บรายละเอียดของเราเล็กๆน้อยๆตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบปลอดภัยอะเวลามีคนนี้อยู่ด้วย แล้วแบบอีกฉากหนึ่งที่น่ารักก็คือฉากที่แบบว่า ตัวของนายเอกแล้วก็แบบแม่ของนายเอกเนี่ยแบบมาร์กหน้ากันแล้วแบบเป็นรูปการ์ตูนคือมันน่ารักมากมันแบบมันนุ่มนิ่มอ่ะดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมีความหวานแบบ สูงมากแล้วก็แบบเหมือนแม่ก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าลูกตัวเองแบบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบน่ารักนะ แล้วแบบเหมือนช็อตที่แบบว่า นางเอกแบบ คิดได้ว่าแบบ เฮ้ยแบบเรารู้สึกดีกับเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบวูบวาบอยู่นะอะไรเงี้ย เหมือนแบบ เขินอะเขินที่แบบตัวเองรู้สึกดีกับเขาจริงๆอะไรเงี้ย ส่วนคู่พระรองก็แบบคู่พระรองมีความแบบเข้าใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็แบบมีความน่ารักอะตัวที่แบบ ตัวคู่พระรองอะมีความแบบกุ๊กกิ๊กในแบบที่แบบว่า ใสๆมากๆอะเหมือนแบบผู้ใหญ่กับเด็กแต่ว่าเด็กก็ไม่ได้แบบว่าก็ไม่ได้แบบงี่เง่าอะไรขนาดนั้นอะมันดูเป็นความรักที่แบบอ่อนโยนแล้วก็แบบเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะมันแบบมันเป็นความรักที่แบบน่ารักอะนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบมันอบอุ่นเนาะคู่พระรองนะ แล้วก็ซีนที่แบบเป็นซีนประทับใจของเราที่สุด ใน EP 8 ก็คงหนีไม่พ้นฉากที่แม่จะกลับบ้านแล้วแบบว่า แล้วตัวของนายเอกเนี่ยก็ถามแม่ไปตรงๆเลยว่า แบบ ถ้าเกิดว่าชอบผู้ชายเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็คือแบบแม่พูดดีมากเราอยากตัดตอนที่แม่พูดขึ้นมามากๆเลย คือแบบ ด้วยความที่ตัว นายเอกอะเราไม่แน่ใจนะว่านายเอกเป็นลูกคนเดียวไหมแต่ว่านายเอกพูดเหมือนกับว่าคือเขาไม่ได้เชิงไม่ยอมรับตัวเองนะว่าตัวเองชอบผู้ชายแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าเขาทำผิดหรือเปล่าแบบ เขารู้สึกผิดต่อแม่ว่าแบบว่าด้วยความที่แบบ เขาแบบเป็นลูกผู้ชายเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอาจจะไม่ได้แบบว่ามีแบบมีลูกหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้แม่ ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือทั้งแม่ทั้งลูกคือเล่นดีมากคือแบบสื่ออารมณ์กันแบบดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วแม่ก็คือแบบแม่อ่อนโยนมากแบบลูกเป็นเด็กดีนะอะไรอย่างเงี้ย มันอบอุ่นมากเลย คือบางทีอ่ะ แม่ก็แบบว่ารู้อยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าลูกจะไม่พูดอ่ะแม่ก็ต้องสื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะใจสื่อใจอ่ะสัมผัสได้ว่าลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแบบลูกสารภาพรักกับผู้ชายอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้ลูกมีความสุขอ่ะแม่ก็ยินดีนะแม่ยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบช็อตที่แบบนางเอกแบบน้ำตาไหลคือมันแบบ มันดีมากอ่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าอันนี้คือพระเอกได้ยินที่นางเอกพูดไหมน่าจะได้ยินแล้วก็แบบรู้สึกไปด้วยเนาะ คือแบบนางเอกเป็นคนที่แบบซื่อตรงกับความรู้สึกมากๆอ่ะคือแบบว่า ไม่สร้างกำแพงเพื่อให้ตัวเองเป็นทุกข์อ่ะหมายถึงว่าถ้าตัวเองรู้สึกอะไรตัวเองคาใจอะไรตัวเองจะพุ่งเป้าไปหาสิ่งนั้นเลยและหาคำตอบกับสิ่งนั้นเลยแบบไม่หลอกตัวเองแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ฝืนใจตัวเองให้ตัวเองเจ็บปวดอ่ะถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะแบบจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบก็ตามอะไรเงี้ยแต่เขาได้ทำตามในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาเชื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวนายเอกที่แบบไม่งี่เง่าอ่ะแล้วก็แบบเป็นนายเอกที่แบบเข้าใจโลกอ่ะ แล้วก็ซื่อตรงกับตัวเองมากๆคือแบบ มันน่ารักอ่ะ แล้วแม่พูดดีมากคือแบบ มันเป็นช็อตที่เราแบบเราน้ำตาซึมเราแบบ เรารู้สึกว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่มันเปิดกว้างกว่านั้นมากๆแล้วอะคือการที่สมมติว่า you จะเป็นเพศไหนก็ตามอะแต่ you ก็มีสิทธิ์มีความรัก you ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเลือกความรักของตัวเองได้อะมันคือสิ่งที่แบบ มันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมากำหนดว่าเฮ้ย you ต้องคู่กับคนนี้เท่านั้นนะ you ต้องแบบ you ต้องรักคนนี้เท่านั้นมันไม่ใช่อ่ะมันคือสิ่งที่เราจะเลือกได้เอง คือคนเรามันไม่ได้รู้สึกกับทุกคนไง ต่อให้แบบ you จะบังคับว่ารักฉันสิมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนมันแบบมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะรู้สึกกับคนนั้นแบบไหนมันไม่จำกัดด้วยว่าเขาจะเป็นเพศไหน ถ้าเราชอบมันก็คือชอบมันห้ามไม่ได้อะ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเปิดกว้างอะ มันต้องเข้าใจสิคือแบบ การที่ยูไม่ได้รู้สึกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่รู้สึกแบบนี้เขาผิดหรือเขาแปลกนะ คือเขามีสิทธิ์ที่เขาจะรู้สึกได้อะก็คือมันเป็นความรักของเขามันคือหัวใจของเขาอะ การที่เราจะเลือกคนที่มาอยู่ข้างๆเราและแบบ และรักเราอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นเราเลือกถูกไหมไม่ใช่คนอื่นเลือก เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เราต้องเคารพในสิ่งที่เขาเลือกนะ ถึงแม้ว่าแบบบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่จะแบบ จะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเชื่อว่าอาจจะมีคนที่แบบไม่ได้เข้าใจ 100% ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ถ้าเขาแบบเขารักลูกจริงๆอะไรเงี้ยเขาต้องเข้าใจว่า ลูกเขาแบบมีความสุขกับสิ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องไปแบบพิสูจน์กันอีกทีนึงว่ารักกันจริงไหมแบบจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่อันดับแรกคือยูต้องเชื่อใจในความรู้สึกยูก่อนว่าเฮ้ยยูแน่ใจว่ายูรักคนนี้จริงๆนะไม่ใช่แบบ อยู่ๆก็แบบพูดเล่นพูดหัวเข้าใจหรอไหมทุกคนคือเราต้องแบบ คิดและไตร่ตรองในสิ่งที่เราเลือกและเรารู้สึกแล้วอะไรเงี้ยเราต้องมั่นใจในสิ่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราถึงจะแบบกล้าฟันธงว่าเฮ้ยเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆแล้วมันจะทำให้คนที่ฟังอ่ะเขาเชื่อมั่นว่า เฮ้ยคนนี้คือคนที่ทำให้ลูกของเรามีความสุขจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรู้สึกแบบ ไว้วางใจได้อะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะอันนี้เราพูดจากความรู้สึกเราโอเคนะ <laughs> อินมาก แล้วแบบฉากแม่ลูกร้องไห้คือแบบที่สุดอะ เนี่ยแล้วตอนที่แม่พูดอะสิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่เพศแต่มันอยู่ที่ว่าลูกจะรักใครคนหนึ่ง แบบ และรักตัวเองให้ดีได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันอ่อนโยนเนาะคือแม่ลูกเขาแบบเขาเข้าใจกันมากอะแล้วแบบตอนที่ตัวนายเอกแบบบอกว่ารักแม่มันแบบ มันอบอุ่นมากมันแบบ คือแบบเขาก็ดีใจอะที่แม่เขาเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบ เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาซาบซึ้งมากๆที่แบบแม่เข้าใจเขาอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ถ้าการที่เราแบบเราเผชิญอยู่กับสถานการณ์นั้นอะมันคือ impact มากเลยนะแบบ คนในครอบครัวเราเข้าใจเราอะมันคือที่สุดละเราไม่ต้องการให้ใครบนโลกใบเนี้ยมาแบบสนใจเราหรือแบบ หรือรักอะไรเรามากมายขนาดนั้นหรอกแต่แค่คนในครอบครัวเราเข้าใจเราอะนั่นก็คือแบบสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเราแล้วอะ จริงๆ แล้วแบบแล้วใน EP 8เนี่ยก็แบบเปิดตัวแบบแฟนเก่าของตัวพระเอกเนาะ ซึ่งเราก็รู้สึกเราอินมากเลยนะเราก็รู้สึกว่า คือคนนี้แบบมีอิทธิพลกับพระเอกมากแน่ๆเพราะแบบ รู้สึกว่า เขามีความทรงจำที่แบบ เยอะกับพระเอกมากอะแล้วเขาก็คือรักแรกของพระเอกอะเนาะก็ต้องเป็นความทรงจำที่แบบก็ตาตึงแน่ๆอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบ เขาจะมามีบทบาทอะไรมากมายขนาดไหนเนาะแต่เขาคือคนที่แบบว่าไปซื้อแบบชิ้นงานชิ้นหนึ่งมาจากบริษัทพระเอกอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรหรือว่าเขาต้องการจะดูว่าพระเอกจะทำสิ่งของสิ่งนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งของสิ่งนั้นมันคือต้องแบบนึกถึงความรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะและแบบเป็นรักที่แบบรออยู่ที่เดิมเสมออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงหรือเปล่า แล้วแบบแล้วช็อตที่แบบว่านายเอกแบบเอ้ยไม่ใช่ ตัวนายเอกแบบว่าอยู่ห้องเนาะแล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุณจะไม่ฉีกสัญญาหรออะไรเงี้ยแบบพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปติดที่แบบว่าตู้เย็นอะไรเงี้ยแบบนายเอกก็แบบอะไรเงี้ยแล้วแบบว่านายเอกก็แบบ นายเอกก็มี skill ความแบบว่าความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลอกล่อพระเอกเหมือนกันนะแบบจะนอนเนี่ยอะไรเงี้ย นอนพื้นอะไรเงี้ยพระเอกก็แบบทำไมไม่นอนข้างบนอะไรเงี้ยนางเอกก็แบบ อยากแบบนอนพื้นเป็นคืนสุดท้ายอะไรเงี้ยเหมือนเปิดทางให้เขาว่าแบบ ทำไมหรอเธอไปก็ไปสิฉันจะนอนตรงนี้อะไรเงี้ยอยากไปก็ไปอะไรเงี้ยน่ารักแล้วแบบพระเอกก็แบบเดี๋ยวปิดไฟให้อะไรเงี้ยแล้วก็ปิดแล้วแบบเหมือนจะหยิบผ้าห่มตัวเองไปห้องตัวเองเนาะแต่ก็แบบอมยิ้มแบบมีความเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ยก็แบบ ลงไปนอนกับนายเอกอะไรอย่างเงี้ยมันอบอุ่นน่ารักนะถึงแม้แบบมันอาจจะปวดหลังนิดนึงก็ตามเถอะแล้วก็แบบแล้วก็สวมกอดตัวนายเอกเนาะแล้วแบบนายเอกก็แบบเรียกชื่อพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ พระเอกก็เลยพูดว่าอ๋ออยากสัมผัสแบบอยากสัมผัสการนอนพื้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้อะไรยังไงอยากนอนพื้นหรืออยากนอนกับใครอยากนอนกอดใครป้าจ๊ะ <laughs> ความแซวก็คือแบบมันอบอุ่นมากฉากนี้มันก็แบบ เหมือนมันเป็นการสื่อว่าแบบเขารักกันโดยที่เขาไม่ต้องพูดกันอ่ะเขาเข้าใจถึงใจกันแล้วอ่ะแบบสื่อสารกันด้วยแบบอิริยาบถที่ทำอะไรเงี้ยแล้วแบบสักพักหนึ่งตัวของนายเอกก็แบบจับมือของพระเอกอะไรเงี้ยมากุมไว้ตรงแบบ ตรงอกไหมน่าจะใช่เนาะแล้วก็แบบนอนหลับไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนอมยิ้มกันทั้งคู่อ่ะคือแบบใจสื่อใจอ่ะเนาะแบบฉันรักเขาเขารักฉันอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอ่ะบริสุทธิ์มากๆแล้วก็แบบ ตอนที่กล้องแพนตอนที่แบบว่าเขานอนด้วยกันอ่ะแล้วแบบว่าเหมือนตัวพระเอกแบบขยับนิดนึงอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าเขาต้องการคนเนี้ยแบบอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะ แล้วก็ตัดภาพมาที่แบบตัวร้ายเนาะ ให้เขาว่าเป็นตัวร้ายแล้วกันเพราะเขาเป็นแฟนเก่าเนาะเราก็ต้องแบบอยู่ข้างลูกเราถูกไหม ก็แบบก็เปิดดูของสิ่งนั้นที่แบบว่าที่มีคนเอามาให้เนาะเป็นสิ่งที่แบบพระเอกให้มาอะไรเงี้ย ที่ไปหาซื้อมาได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบพูดมาประมาณว่าเปลี่ยนให้แบบเป็นผมไปหาแทนแล้วกันอะไรเงี้ย ก็คือตัวร้ายก็คือ comeback ก็คือต้องกลับมาหาพระเอกแน่นอน confirm แต่ไม่รู้จะกลับมาเพราะอะไรเหมือนกันเพราะเราก็ยังไม่รู้คำตอบเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็คือเราก็อยากแนะนำเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ติดตามมากๆนะ เป็นซีรีส์ที่ ไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาเล่นด้วยความรู้สึกซึ่งกันและกันมากๆ แล้วมันก็ impact เราในหลายๆฉากเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกัน ก็คือถ้าทุกคนไปดูทุกคนจะตกหลุมรัก ตัวของนายเอกมากๆ เพราะนายเอกน่ารักมาก แล้วแบบบางคนก็จะบอกว่าทำไมพระเอกเย็นชาจัง พระเอกแบบไม่พูดอะไรเงี้ย คือบางครั้งเรารู้สึกว่าพระเอกเป็นคนที่ไม่ได้สื่อสารด้วยคำพูดอะแต่พระเอกจะสื่อสารด้วยการกระทำเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าพระเอกจะเลือกใครระหว่างแบบ ยายลูกตัวของนายเอกที่แบบน่ารัก แล้วก็แบบซื่อตรงน่ารัก <laughs> เราก็เชียร์ลูกเราอะเราเข้าใจเราเป็นทุกคนหรือว่าจะ กลับไปหาแฟนเก่าหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ไม่รู้สินะอะไรเงี้ยความทรงจำเก่าๆกับความทรงจำใหม่ๆก็แล้วแต่คุณจะเลือกอะเนาะแต่เราก็เชียร์ลูกเราแต่เราก็เคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ก็อินแหละยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะก็จะได้ไม่พลาดคลิปเราเนาะแล้วก็ จะมีการ recap หรือว่า react ก็เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะสำหรับเรื่องนี้แต่ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามยายลูกด้วยนะคะยายน้องด้วยนะคะจะเรียกยายลูกเลยน้องดีเอาเป็นว่าเราอยู่ทีมนายเอกนั่นแหละก็คือเรารักนางโอเคปะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย